Three, two, one.
เดี๋ยวแม่ต่ายจะผัด falukorv นะคะ ทอดแหนมตุ้มจิ๋วค่ะพี่น้องแหนมตุ้มจิ๋วแม่ต่ายทำไว้เหลืออยู่สองก้อนนะคะ แล้วทีนี้ดูกันนี่แม่ต่ายทำใหม่นะคะทำให้กินเองนี่ก็เป็นหกก้อนหกก้อนใหญ่เลยค่ะโอเคนะคะ
Mamma.
ผักขมนะคะก็ทอดไข่สวัสดีค่ะวันนี้แม่ต่ายทำ korvstroganoff นะคะแล้วก็มีแคบหมูด้วยแล้วก็มีแหนมหมูที่แม่ต่ายทำเองไว้นะคะนี่ค่ะแหนมหมูทอดตำแครอทค่ะพี่น้องมาเด้อแล้วก็ทอดไข่ใส่ผักขมด้วยนะคะเผื่อเด็กๆเขาอยากจะทานด้วยนะคะอันนี้ไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายใส่เกลือกับซอสนิดหน่อยนะคะแค่นั้นมี vindruvor พี่น้ององุ่นใส่ในจานไปเลยค่ะสำเร็จเรียบร้อยบัดที่นี้มิแต่จะมานั่งโต๊ะกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวเฮากับมีเนาะค่ะส่วนเด็กๆเขาจะทานข้าวสวยร้อนๆนะคะพี่น้องโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi har ris,
อืม
korvstroganoff,
อืม
tre vindruvor.
อืม
Vi har mm, kamo.
แคบหมูอย่าดุกติ๊กเก่งจังเลยลูกอื
Vi har lök.
มแหนม
Vi har lite kött.
แหนมหมู
Vi har lite namo. Och vi, vi har lite chilipeppar. Vi har mammas
ตำบักหุ่ง
pepp, mamma, tamahun. Vi har, vi har kanel och vi har ägg.
อืม och
Och korvstroganoff.
och korvstroganoff นะ
Idag har vi vatten
อื ม
och vi har ägg, mammas pä och mammas, mammas grönsaker
อืม
och mammas också um, kamo, kamo. Och vi har ris och vi har korvstroganoff, korv lax.
Ja, jätteduktiga. Bra. ทานข้าวด้วยกันค่ะ Äta,
Idag,
äta mat tillsammans.
ja, idag är det korvstroganoff med ris. Mm.
เอานี่มาไว้นี่จุดเทียน อ๋อ just det. อ๋อแม่ลืมเปลี่ยนเทียนแม่ตายลืมเปลี่ยนอันนี้โอเคอยู่ปุ่นนะอยู่ในตู้ปุ่นกันทบะแอนidag då?
Mm, ja.
Eller? อันนี้ก็หมดหรือเปล่าเนี่ยลูก
En. En bara.
อันนี้หมดเช่นกัน Också slut. Den då?
Vi kan se om den funkar eller inte. Den funkar!
Det funkar. Går bra med en då. แล้ว กล้วยไม้ของเรา
Och vi har orkidé.
วอชิดีอันนี้กล้วยไม้นะ คะ
Jag har orkidé.
ดอกกล้วยไม้ Så.
Jag kan börja.
Varsågod.
Två skupar ris.
Mm.
Den sista.
Mm. Jättebra. Det är din där. Jag kan
Och nu är det korvstroganoff.
göra till dig.
En liten.
Varsågod.
Tack. En stor korv.
ต้องพาเด็กๆทานข้าวค่ะไม่ใส่ข้าวเหนียวมาเด้อค่ะพี่น้อง Det finns ข้าวเหนียว också มีข้าวเหนียวด้วยนะลูก
Jag får kanel.
ไหนเด้งข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวสวยนี่ข้าวเหนียว
Oh.
Varsågod.
Och glömde inte ketchup. Jag vill göra mig själv.
Varsågod.
Tack.
ผู้ใดเสียวแคบหมูเนี่ยอีกเนี่ยเอาไว้นี่
Jag kan blanda den.
มาเด้อจ้ะพี่น้องแหนมหมูแม่วินวินฮอลิเตเอ็ก också.
Mm, ja,
อืมเอาไข่ด้วย
bara en lite ägg.
อืมอันนี้ไข่ทอดใส่สเปนอตนะคะเดสเปนอตตีโลก
Ja.
มีใส่ผักขมด้วย
Jag kan.
ลีน่าด้วย
Mm, ja.
ลีน่าด้วย
Ja.
อืมอ่ะ varsågod.
Tack.
Jag kan lämna den där. Det blir med så stark. Det är mycket protein där i. Jättebra.
Man kan blanda den också.
อ่ะเก็บนี่ไปให้คนได้มาค่ะพี่น้องก็จะได้กินข้าวน้ำเด็กน้อย Varsågod, vill du ha mer?
Nej, tack.
Nej tack.
มาค่ะพี่น้องมีแหนมเนาะค่ะเนาะแหนมหมูแหนมหมูค่ะให้เด็กน้อยฝรั่งกินอาหารนั่นแบบฝรั่งสไตล์ฝรั่งไปอืมพี่น้องอืมแซ่บๆมาเด้อมาเด้อมีอืม jättebra เก่งจังเลยลูกหลายกินไข่ด้วยมีพริกมีหอมแดงแล้วก็ตำแครอทด้วยนะคะอืมมีหัวองุ่นมาเนี่ยอืมแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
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 ไม่เอาหรอกโอ้ย
Och vi är lite förkylda.
อืมแม่ไม่บอกว่าพวกเราเป็นหวัดกันนะครับเป็นหวัดกันค่ะพี่น้องทั้งแม่และลูกสามคนนี่มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะถ้ามานั่งกินคนเดียวก็ต้องห่วงลูกน้ำอืมอืมอืมแข็งแรงลูกแข็งแรงนี่หน้าอกจะแข็งแรงโอ้ยแข็งแรงแข็งแรงเอาอย่างน้อสติกเกอร์มาใส่แขนอืมไอ้กินลูก
Oj! แข็งแรง betyder stark.
อืมได้ก็ได้ให้เขานั่งกินเขาขนาดเป็นหวัดนะเนี่ยเป็นหวัดทั้งจามทั้งจามทั้งน้ำมูกไม่ตายแบบว่าพอดีเทียนดับเย็ดเจ็บแล้วลูกน้องเมียเลย
Ja.
อืมไม่ตายแบบว่าลูกลูกจะกินเขาอ่ะอันน้ำกันบ่จังสินะอยากกินเขาน้ำแม่ว่าสั่นอยากมานั่งกินน้ำแม่ว่าสั่นแม่มินบอกเออเดี๋ยวมานั่งกินน้ำแม่นี่แหละลูกแม่ตายเลยบ้าเนาะ
En. Lite korv stroganoff.
อืมอื
En stor korv.
ม
Bra.
พี่น้องมาบัดนี้คำบักใหญ่พริกแหนมแซ่บๆนี่เด้ออืม
Oj.
อืมแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อร่อยมากครับ
อืม
อร่อยนะครับ
Och sen jag får lite ägg.
อืมโอ้ยพี่น้องแม่ตายแซ่บหลายมาเด้อจ้ะ น้ำ
Ägg, tack.
อืมอืม
Ägg och
อืม
Ja.
เราจะใครอีกแม่จัน
Ja.
เป็นน็อต
Ja.
อืมไอ้ผักขมลูกนี่มาสตาร์ทเหมือนพ็อปไอเลยลูก
Mm.
อืมแข็งแรงเหมือนพ็อปไอเลยดู
Ja.
ฟิตจังเลย
Jag tittar på Popeye när jag är
อืม
när jag tittar på min padda.
อืม Vi kan titta på Popeye sen ลูก
Ja, i T V.
อืม
Och den sjunger.
อืม
Och Popeye är stark.
อืม
Men Popeye är busig.
Mer än Bluto.
อืมดูป๊อปอาย och sen kan vi titta på แล้วก็ดูโดเรมอนด้วยลูกอืม
Sen vi kan titta på Doraemon.
โดเรมอนอืม
Ja. Och så här, Lingolokata.
อืม
Den är min favorit.
Men Doraemons favorit bästa vän heter Nobita.
Kungen.
โนบิตะแล้วลูกอืม
Och min favorit är Nobita och Doraemon.
อืม
Jag också.
มีแต่คนอยากเป็นโดเรมอน
Ini
Ang, ang, ang.
อืม
I wanna, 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 in the world. Inni Sofia, inni Sofia.
สิลองกินข้าวเจ้ากับแหนมน้ำเออลองกินข้าวเจ้ากับแหนมน้ำพี่น้องอืมแซ่บๆค่ะเดี๋ยวโอ้เก่งจังเลยวินฮอมเมียน
Nej tack.
ไหนดูนะแม่ตายถามว่าเอาอีกไหมแบบว่าไม่ค่ะป้าท่านมานั่งกินข้าวน้ำสำเนียก็ดีใจแล้ว
Mamma, vet du, jag älskar vindruvor.
อืมต้องกินข้าวกินน้ำจังสิได้หายไวๆตัวลูกอืม
Och vi glömde att skåla.
อืมลืมชนแก้วข้าวเหนียวข้าวเจ้าแซ่บน้ำกันพี่น้องกินกับแหนมพูดพูดถึงแม่ตายเองเด้อค่ะแม่ตายแซ่บ
Skål.
อืมทุกคนโชคดีค่ะท่านผู้ชม
Skål ท่านผู้ชม อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะแซ่บหลายค่ะพี่น้องแม่ตายแซ่บหลาย
แซ่บไหมครับ
มามาแซ่บหลาย
อร่อยไหมครับแซ่บไหมครับ
นี่เราเป็นข้าวเหนียวแม่แม่เอง
Ja. Ja, nej, jag vill inte med ägg. Jag vill ha bara med, bara sånt.
ส้นไว้สน
Där. Där borta på riset.
ไข่มุก
Ja, den.
ไข่มุก
เนาะ
Nej.
Jag tog en liten.
อืม Vill du ha ข้าวเหนียว
Ja.
อืม Oj, förlåt mig.
Kan man rulla den?
Varsågod då. Ja. Ska äta. อร่อยไหมลูกอืมบอกละเดี๋ยวก็
Räcker.
หายแข็งแรงแข็งแรงลูก
Jag ska göra något.
แซ่บลืมกินไข่แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ทำกินเองเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง
Jävlar.
Mm.
อืม ไข่มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวกันยูเซมาเด้อกินข้าวแม่เว้ย
มาโดยกินเขา
อืม
ไปเดินคันขาวแซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ค่ะอืมพริก
แซ่บอยู่
พริกแดงสดอืมเก่งจังเลยแม่วิมบักหลาขนาดบักหลาเป็น
Jag är mätt nu.
ไหม อืมผมอิ่มแล้ว
แซ่บอยู่ไทยแลนด์
อืม Vad sa du?
โอเค
Vad sa du Nina?
แซ่บอยู่ไทยแลนด์
อืมแซ่บอยู่ไทยแลนด์เหรอครับ
ไทยแลนด์äter sån.
อืม
Jag saknar morfar.
อืม
Jag med.
คิดถึงตาคิดถึงคุณตาแบบนั้นเด็กๆอยากกลับไทยแม่ก็เช่นกันเดี๋ยวรอสักหน่อยลูก
Vi man kan rulla den.
อืม
Ja.
Men utan olja.
อืมไปจะวินด้วยยังลูก
Nej.
Mm.
ไอตะวินด้วยลูก
Då blir man stark som Popeye.
อืมแม่แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มันแซ่บหลาย
แม่แซ่บหลาย
แม่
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 คุณแม่
แซ่บ
คุณแม่แซ่บอยู่ทำไม
คุณแม่
อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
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 เมื่อนี้นี่ฝรั่งหน่อยสองคน <laughs> มานั่งกินเป็นหมู่แม่ บ่สบายกันนั่งกินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องเอ้ยหนักครอบครัว ครอบครัวอยู่กับเด็กๆสบาย เรื่องยังกันสบายอ่ะ สบายแบบสงบมาพี่น้องสบายแบบ บ่ต้องเฮ็ดให้มันยาก บ่มีก็กินอันนั้นจังซี่นะ กินอันอื่นแทนอีหยังประมาณเนี้ยบ่ต้องยากดอกบ่ ต้องมาสรรหา
Det där är, det där är för mycket spicy.
อืม เอามามันจะกิน
Mamma,
เอา
kan jag mera ris?
เอา เอา นี่น่าจกเอา
Men vet du, vad heter den där katten som är på Doraemon?
Doraemon!
ไข่ทอดกับพริกพี่น้อง อืม
Och han är blå.
Och vit.
Han, han är med blå tröjan.
Ja.
J N. Jag tror,
J N?
jag tror han heter J N.
J N?
ใช่ J N ไหม พริกกับแหนมพี่น้องมาแบบนี้ แซ่บๆจวดๆอืม
Jag har den sista biten här.
เฮ็ดขึ้นมา
Klar. Nej, inte
เฮ็ดได้นี่พี่น้อง ถ้าผู้นี้ก็สิเล่นแล้วยามสิไป จังมาอยากมาเล่น
Mamma, kan du hjälpa mig?
อืมอืม ยามสิไปจังอยากมาจกเขาได้บัดนี้ แม่ไปแล้วลูก
Vi kan titta på Doraemon sen på T V.
อ๋อ กินแล้วแม่ตายอ่ะอืมเดี๋ยวไม่มีว่าเดี๋ยวเรา
Och Popeye.
เดี๋ยวเราค่อยไปดูโดเรมอนแล้วก็ดูป๊อปอาย อืม ทั้งมวล
Och den här lilla bocken Bruse.
อืม Duktig du är, du har två portion då.
Ja.
Mm.
Jag vet hur man sjunger Bocken Bruse.
Lilla bocken Bruse, trippan över trollen bron, nu tar jag dig som troll.
อืม อืมห้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังได้บัดนี้ ค่ะ
Nej, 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 ta inte mig.
Bye.
บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกัน